ก้าวสู่มาตรฐานเทคโนโลยีหลังคาที่สมบูรณ์แบบกับนวัตกรรมใหม่ที่ตอบสนองประโยชน์ใช้สอยอย่างครบถ้วนโดยอุปกรณ์หลังคาตราช้าง ปกป้องความร้อนก่อนเข้าสู่ตัวบ้านสะท้อนรังสีความร้อนได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแผ่นสะท้อนความร้อนตราช้างนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ช่วยลดความร้อนและประหยัดพลังงานให้กับบ้านของคุณ ผู้ติดตั้งเริ่มทำการติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนตามแนวบริเวณเชิงชายหลังคา โดยเริ่มติดตั้งจากขวาไปซ้าย ซึ่งเราจะทำการยึดแผ่นสะท้อนความร้อนด้วยตะปูเกลียวยึดแป พร้อมกระดาษกันปลิว ติดตั้งลงบนจันทัน และในกรณีที่มีการซ้อนทับระหว่างแผ่น ให้ผู้ติดตั้งซ้อนทับที่ระยะ สิบห้า เซนติเมตร ทั้งนี้เพื่อให้งานที่ได้นั้นเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อการใช้งาน จากนั้นทำการยึดแปกับแผ่นสะท้อนความร้อนด้วยตะปูเกลียวยึดแปตามมาตรฐานการมุง สิ่งสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ผู้ติดตั้งควรคำนึง หากต้องมีการต่อแปบนหลังจันทันนั้น ควรต่อแปให้ซ้อนทับกันอย่างน้อย ห้า เซนติเมตร และตีปีกแปตัวล่างให้แบน เพื่อช่วยรองรับการยึดแปกับแผ่นสะท้อนความร้อนได้ดียิ่งขึ้นสำหรับการติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนบริเวณผืนหลังคา ในลักษณะที่ต้องมีการซ้อนทับระหว่างแผ่น ให้ผู้ติดตั้งทำการซ้อนทับที่ระยะ สิบห้า เซนติเมตร สูตรนี้นำไปใช้ได้กับการซ้อนทับทั้งด้านบน ด้านล่าง หรือด้านข้างก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มติดตั้งจากด้านล่างขึ้นด้านบน โดยกำหนดจุดซ้อนทับตรงบริเวณสันหลังคาที่ระยะ สิบห้า เซนติเมตร การติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนบริเวณตะเข้สันใช้วิธีเดียวกันกับการติดตั้งบริเวณจุดอื่นๆ โดยกำหนดจุดซ้อนทับบริเวณตะเข้สันที่ระยะ สิบห้า เซนติเมตร ทำการติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนและติดตั้งแปจนเต็มผืนหลังคาให้เรียบร้อย ก่อนติดตั้งในขั้นตอนต่อไป ด้วยนวัตกรรมที่ถูกออกแบบให้ติดตั้งในจุดต่างๆของหลังคาได้อย่างลงตัว คุณจึงมั่นใจได้ว่าแผ่นสะท้อนความร้อนตราช้างสามารถปกป้องบ้านของคุณจากความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จุดสุดท้ายคือการติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนบริเวณตะเข้ราง ซึ่งผู้ติดตั้งต้องนำแผ่นปิดตะเข้มาทำการคลุมก่อนการติดตั้งรางน้ำโดยทำการยึดแผ่นปิดตะเข้กับจันทันด้วยตะปูเกลียวยึดแปพร้อมกระดาษกันปลิว จากนั้นติดตั้งแปเพาะร่องรางให้มีระยะห่าง สิบสี่ เซนติเมตร ก่อนนำแผ่นสะท้อนความร้อนมาซ้อนทับแผ่นปิดตะเข้อีกทีหนึ่ง อย่าลืมที่ต้องซ้อนทับกันอย่างน้อย สิบห้า เซนติเมตร จากนั้นทำการติดตั้งแปตามมาตรฐานวัสดุมุงหลังคา ก็เป็นอันพร้อมที่จะติดตั้งรางน้ำได้ในขั้นตอนต่อไป โดยที่สามารถทำการติดตั้งรางน้ำด้วยตะปูเกลียวยึดแปได้ทันที ครบประโยชน์คุ้มค่า อุปกรณ์หลังคา ตราช้าง